ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันในช่วงเช้าๆของวันจันทร์นะครับ แป๊บเดียวก็มาปลายเดือนแล้วนอนเพื่อนเนาะอีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันลุ้นความโชคดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านสมความตั้งใจความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ โชคลาภก็เป็นสิ่งที่เราหวังเนาะคู่กับคนไทยมายาวนานนะครับ ขอให้โชคดีก็ขอให้โชคดีหลวงปู่ดูแลหลวงปู่ดลบันดาลโชคให้กับทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ เช้านี้มีเวลาสักหน่อย ก่อนจะเดินทางไปทำงานเพื่อนๆ พูดคุยกันสักเล็กน้อยสอบถามกันเข้ามาพอสมควร ก็เลยถือโอกาสนะครับไปยกไปขนออกมานี่แหละ ส่วนที่เก็บไว้นะครับเป็นพระขุนแผน พิมพ์ใหญ่ครับ ซึ่งชุดนี้นี่มันมีมานานแล้ว แต่ก็ตอนนี้ผมก็เฝ้าดูอยู่ว่าจะมาเป็นแบบไหนอีกก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่ปรากฏแสดงว่าหมดเกลี้ยงจริงๆแล้วก็คงจะทำเลียนแบบยากอยู่พอสมควรนะครับ พระท่าพระจันทร์คงจะทำไม่ได้ ไม่ได้เอาเนื้อไม่ได้เอาพิมพ์ไม่ได้เอาทรงไปนี่ทำยากอยู่นะครับเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่มีมาตรฐานอะไรตายตัวเลยนะครับ ไม่ได้มีกฎมีเกณฑ์ความกว้างความลึกความหนาความบาง และที่พิเศษสุดมวลสารนะครับตำราพระขุนแผนเนื้อข้าวเหนียวสุกนะก็อยู่ในชุดนี้เลยนะครับเพื่อนอยู่ในชุดนี้เลยนะครับ ผมจริงๆนะผมเคยเอามาลงแล้วนะครับมาแชร์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าคลิปมันมันเยอะแล้วก็ไปสไลด์ดูตามดูคงจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ก็เลยสอบถามกันเข้ามาเขาถือโอกาสนะวันนี้ขออนุญาตนะครับ มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอืมเป็นเนื้อขุนแผน พระพิมพ์ขุนแผนนี่แหละพิมพ์ใหญ่นี่แหละนี่นะครับ ลงบอลสวยงามนะครับ แต่ดูขอบเขาไม่เต็มนะขอบเขาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ บล็อกนะมีเต็มอยู่แล้วล่ะบล็อกนะแต่มวลสารที่เอาไปกดมันได้แค่นี้นะครับ มวลสารนี้เป็นข้าวเหนียวสุกจ๋าเลยนะครับเป็นเนื้อกระยาศาสตร์เนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับนี่นะ มีน้ำผึ้งมีน้ำข้าวมีว่าน น่าจะมีผงวิเศษด้วยแหละนะครับ เพราะมันดันขึ้นมาให้เห็นอยู่ นี่ครับที่ว่าทำยากก็คืออย่างนี้แหละ มันมีหนา มีบาง นะผมเอาไว้ข้างนอกมันมันร่อนนะครับผมก็ต้องใส่ในซีลแบบนี้ครับเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรมันมดแมงมันหอม หอมเขามากินน้ำว่านน้ำข้าวนะครับ เพื่อนๆเห็นเห็นพิมพ์ไหมครับ พิมพ์มารวิชัยนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้พิมพ์มารวิชัยนะครับ คนที่เขารู้เขาก็ทยอยมาร่วมบุญกัน ขอบูชา เอาไปเก็บไว้ไปศึกษานะครับคนที่เขาศึกษา แล้วเขาเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไว้พอได้ ให้มาดูกันแบบนี้ไม่เก็บไว้ก็หาย อันนี้พิมพ์สมาธินะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่สมาธินะครับ อันนี้ นี่ มารวิชัยนะครับปางมารวิชัย นี่ สุดจัดนะครับดูน้ำว่านสิครับเพื่อนๆดูน้ำว่านที่เขาขับดันขึ้นมาแล้วก็เป็น ผงฟูๆขึ้นมานะครับ เนี่ยฟูๆเป็นเม็ดๆๆๆเล็กๆนะครับ นี่แหละเสน่ห์ของพระหลวงปู่ทิมมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขยายดูใกล้ๆนะครับ เราดูข้างด้านหลังนะครับมันขึ้นมาเป็นประหลอดเลยนะครับ งามครับเห็นไหมครับนี่ ที่ว่าโรงงานมันทำไม่ได้ก็คืออย่างนี้แหละครับมันมาหนาๆแบบนี้ก็มีครับ เป็นรอยนิ้วมือกดลงไปนะครับรอยนิ้วมือกดลงไปข้างหลัง กดดัน วันด้านหน้าเขาก็จะติดตามบล็อกบล็อกเขาเต็มอยู่แล้วแต่ว่ามวลสารเขามีแค่นี้มันก็ได้ น่าจะเป็นทรงกลมแล้วเนาะผมว่าเนาะ ปั้นรูปประมาณขึ้นรูปประมาณหนึ่ง แล้วก็กดลงไปในบล็อกนะครับ เป็นน่าจะเป็นบล็อกไม้นะครับในชุดนี้นะครับบล็อกไม้นะครับ อ่ะอันนี้อีกพิมพ์ นอกจากนี้นะครับเท่าที่เก็บดูสะสมดูมันก็ยังเป็นล้อพิมพ์พวกนี้นะครับ ล้อพิมพ์ขุนแผนผงสุพรรณนะครับนี่นะ ล้อพิมพ์นี้อยู่แต่มีไม่เยอะแล้ว พอได้เห็นพอได้เห็นสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่นะ ดูบอลนะครับบอลสวยมากนะ วันนี้ผมลองปรับไฟให้ใกล้เข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้สีธรรมชาติมาส่วนนี้สีธรรมชาติมากๆแล้วนะครับ วันนี้นะ นี่นะครับ เก็บไว้ในซีนอาจจะสะท้อนแสงบ้างขออภัย เพราะไม่งั้นโดน มดโดนแมลง แทะหมด ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ตะปุ่มตะปำ เดี๋ยวจะขยายจะเห็นเนื้อเขาดันขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดๆผดๆเนี่ย ถ้าไปส่องกำลังขยายเยอะๆไม่รู้จะเป็นแบบไหนเนาะแคลไซต์อะไรต่างๆนะผมก็เรียกไม่เป็นหรอก แต่ดูแบบนี้ก็สุดๆแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ขาวๆดันบ้าน บอนทอง งดงามมากๆนะครับ แล้วทีนี้ที่ที่ติดน้อยๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเนื้อบางหน่อย ดูครับเป็นหนังช้างเลยนะครับ เหี่ยวย่นเป็นหนังช้างเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็น พระขุนแผนพิมพ์ขุนแผนนะครับ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกที่คนถามหา ก็เอามาให้ชมว่ามันเป็นอย่างนี้แหละมีอยู่นะครับมี แล้วก็รูปทรงก็ความหนาความบางมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูเนื้อดูอะไร นะครับ มายุคหลังๆผมยังไม่เจอนะครับ ไม่แน่มันอาจจะทำขึ้นมาอีก ก็เป็นไปได้เพื่อนๆก็เอาไว้เป็นวัคซีนดูไว้ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ผมอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับนี่ ไม่ได้ใส่ซีลนะครับ ไม่ได้ใส่ซีลไว้ นี่ครับ ไม่ได้ใส่ซีลไว้ เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ร่อนออกมาแบบนี้ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เราจะขยายดูส่วนนี้ ส่วนที่ที่เขาร่อนนี่ครับ นี่เนื้อนะครับ นะ ก็วันนี้ก็เอาอันนี้แหละมา ให้ดูกันให้ชมกันครับเพื่อน เพื่อนคิดเห็นประการใดก็ทักทายกันเข้ามาเด้อ นี่นะ มองไม่เห็นซุ้มก็มีนะครับ มองไม่เห็นซุ้มก็มีเลยนะครับนี่ สุดจัดสุดจัดครับ ถือว่าสุดจัดเป็นมงคลที่หายากก็แล้วกันครับองค์นี้สวยนะองค์นี้สวยสวยย่นได้เห็นหน้าเห็นตาด้วยเนี่ยเนี่ย งามงาม งามมาก เห็นแล้วเห็นหน้าเห็นตาท่านด้วยนะครับ สวยสวยครับองค์นี้สวย รอยยุบรอยย่น ได้ธรรมชาติดี ส่วนองค์นี้ก็บางมากๆนะครับ ส่วนองค์นี้ก็บางมากๆนะครับ บาง บางครับบางบางเห็นไหมครับ บาง โอเคนะครับผมวันนี้เอาพระหลวงปู่ทิม พิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ก็จะมีปรางเป็นพิมพ์พิเศษในปางมารวิชัย แล้วก็ปางสมาธิที่เราปรากฏอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ นะเนื้อกระยาศาสตร์กลุ่มนี้นะครับมีในบันทึกการสร้างแน่นอนแต่ว่า ในช่วงวาระการสร้างมันก็ต้องเริ่มมาจากหนึ่ง สองอยู่แล้วนะครับหนึ่ง สองมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ นะครับ เป็นเบื้องต้นเลยนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับอาจจะลึกลงไป ก็เป็นได้นะ แต่ดูเทียบเคียงพิมพ์พวกนี้ผมยังไม่เจอนะครับในพิมพ์ขุนแผน มันก็จะมีทรงผลใหญ่อะไรก็ยังไม่มีพวกนี้นะอันเนี้ยนะครับผมดูเนื้อนะครับเพื่อนดูเนื้อนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขยาย ขยายดูอีกสักหน่อยนะครับว่าจะเป็นแบบไหน จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามไปก่อน นี่นะครับ พิมพ์เหล่านี้นะครับนับวันที่จะหายากเข้าไปอีกถ้าไม่เก็บไว้อย่างนี้ก็หายไปไม่รู้จะ เอาอะไรมาให้ชมมาให้ศึกษากันเนาะ นี่นะครับผม ใครมีก็เก็บไว้ให้ดีนะครับผม สวยๆนะครับ ถ้าไม่ผ่านซีนนี่น่าจะ สวยจัดกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็โดนแสงสะท้อน เดี๋ยวจะลองจะลองอันนี้ดู นี่นะ ดูบอลนะครับที่มันแทรกซึมอยู่ในเนื้อพระ เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดแล้วนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์นี่แหละคือ ความงดงามนะครับความ สวยงามนะครับ เนื้อหามวลสารครับ โอเคนะครับคงจะให้ดูไม่หมดแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณหนึ่งนะครับผม มาดูองค์ที่มัน ไม่ได้ใส่ซีลบ้างนะ ไม่รู้ว่าข้างนอกเพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่าผมก็ เดี๋ยวย่อลงไปอีกเดี๋ยวภาพมันจะแตกกลัวภาพมันแตกครับ นี่ด้านหลังครับ นี่แหละครับข้าวเหนียวสุก สวยครับมองแล้วส่องเมื่อไหร่ก็มีความสุขนะครับส่องได้เห็นเนื้อนะเห็น มวลสารนะครับ อ้าวดูองค์อีกองค์ต่อไปสักหน่อยองค์ที่มันล่อนนะ อ่ะ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ข้าวเหนียวสุก แท้ๆนะครับนี่เห็นไหม ที่ผ่านการบดการบี้กันตำตำราที่ชาวบ้านมาช่วยกันตำก็ขึ้นรูปมาเป็นพระขุนแผน ก็อันนี้แหละครับก่อนที่จะมาเป็นหนึ่งห้าสวยๆนะหนึ่งห้าก็ยังเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนำนะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันเป็น หยาบๆมันก็เขาเรียกว่ากระยาศาสตร์นะครับ เป็นเม็ดๆเม็ดๆหนาๆนะครับนี่นะ นี่ครับไปเอาไปดูเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ หอม หอมธรรมชาตินะครับ คือเวลาดมใกล้ๆหอมกลิ่นข้าวเหนียวอ่ะ เพราะว่าโบราณเขาจะมีน้ำผึ้งด้วยนะครับที่เป็นอาหารพลายนะครับ น้ำข้าวน้ำอะไรกันดูนะครับนี่นะ รอพิมพ์ผงสุพรรณนะครับ ดูคราบ ขาวๆขึ้นมานะครับมีพายแน่นอนเนาะ อ้าวดูองค์ไหนอีกเนาะงามหมดทุกองค์ครับ อ่ะองค์ที่ไม่มีคราบเขียวลองดู ครับสำหรับเช้าวันนี้ก่อนไปทำงานนะครับเพื่อนๆที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับ ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง บารมีหลวงปู่ทิมปกป้องคุ้มครองป้องภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขสมปรารถนาจงทุกประการนะครับ ศรัทธาเป็นที่ตั้งครับศรัทธาเป็นที่ตั้ง ไม่เคยผิดหวังครับ ประสบการณ์มีทุกวันครับเพื่อนๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังมีทุกวันนะครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับมาดูองค์ องค์นี้องค์นี้ นี่ครับ อันนี้บอลน้อยแล้วก็ไม่ค่อยติดลายเท่าไหร่นะครับกด แต่ดูเสน่ห์ครับเสน่ห์ ถ้าประจันทำไม่ได้ครับแบบนี้ครับทำไม่ได้หรอก ดูนะครับ อ้าว อีกสักองค์โอ้องค์นี้ไม่ได้หอ น่าจะเห็นอะไรชัดเจนอยู่เอ้า ส่วนนี้ก็คือส่วนที่โดนสัมผัสนอนเพื่อนนี่เนาะเนาะโดนสัมผัสมาก ทั้งฝนทั้งอะไรเสียงผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเพี้ยนแล้วต้องหาอะไรดูแลตัวเองสักหน่อยแล้วครับเริ่มไม่ไหว ร้อนแล้วก็ฝน ยุงก็เยอะเยอะนะครับ เมื่อวานลุยสวน <laughs> เมื่อวานลุยสวนครับเมื่อวานลุยสวนนะครับมันหญ้ามันขึ้นรกนะครับลุยสวนสักหน่อย ท่าทางอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องหาหยุกหายามากันไว้ก่อนละส่งสัญญาณอันตรายละ นี่นะครับผมเพื่อนๆครับผมเอาพระหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์พิเศษอย่างนี้มาให้ชมแต่ว่าเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกเนื้อกระยาศาสตร์ แบบดั้งเดิมเลยนะครับผมที่ว่า ถามมามันเป็นยังไงตอนนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆไปเจอก็รีบเก็บเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ารีบเก็บนะครับพระพวกนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เก็บเลยนะครับเก็บเลยไม่ต้องไปใครจะว่าไงก็ช่างเก็บไปเถอะแล้วท่านจะรู้ในพุทธคุณของท่าน เนี่ยแบบนี้นะครับ นะ ดูขาวๆที่เขาขึ้นนี่ ทำมันได้ที่ไหนนี่นี่นะครับผม ผ่านการเวลาผ่านโน่นนี่นั่นมาก็จะทำให้เราเห็นแบบนี้แหละ อันนี้อยู่ในซีน อืม อยู่ในซีนจะมัวมัวหน่อย องค์นี้ขึ้นทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ นี่ครับ ภาพขาวๆ โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าจะมีสาระประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ เพื่อนๆที่สอบถามมาในเรื่องพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่แต่ว่าขอบเขาไม่เต็มหรอกครับเขาคงจะปั้นขึ้นรูปประมาณนึงแล้วกดลงในพิมพ์ก็จะออกมาประมาณนี้ รูปทรงกลมกลมกว่านี้ก็มีนะบางองค์กลมกว่านี้ก้นก็จะหนาหนาบ้าง บางบ้างนะครับตะปุ่มตะป่ำบ้างตาม ตามน้ำหนักตามมวลสารที่เขาปั้นขึ้นมาขึ้นรูปนี่ครับจะหนาหนากว่ากันเยอะ แล้วก็มีประมาณพิมพ์พวกนี้แหละครับพิมพ์ มารวิชัยแล้วก็เป็นพิมพ์สมาธินะครับแล้วก็พิมพ์อื่นๆ เท่าที่ดูก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับเนื้อนี้จ๋าเลยนะครับนี่เป็นอื่นไม่ได้นะครับ โอเคนะครับก็พบปะพูดคุยกันเดี๋ยวจะ หาเวลาไม่ได้อีกนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรีนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ยอดดูก็ไม่เกินห้าสิบหกสิบหรอกเนาะเท่าที่ดู ก็เข้ามาดูก็ยังดีครับยังดีอยู่ยังดีอยู่ห้าสิบหกสิบท่านก็ยังดีอยู่ เพราะส่วนใหญ่เขาชอบขุนแผนกันขุนแผนสิบห้าเนี่ย ขึ้นหัวข้อขุนแผนสิบห้าอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาดูเยอะอยู่ นะครับ ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับขุนแผนสิบห้ามีเยอะนะครับไม่ใช่ไม่มีมีมีเป็นร้อยองค์นะครับมีเยอะอยู่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้นะก็พยายามเอาเนื้อเก่าๆมาให้เห็นกันนะครับ ขุนแผนสิบห้ายังไงก็ทักกันหลังไมค์นะครับทักกันหลังไมค์มีอะไรก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เช่นเนื้อพวกนี้นะครับมีนะครับนี่ครับเนื้อไผ่ดำครับขุนแผนสิบห้า ก็หลากหลายพิมพ์ครับมีนิยมนิยมไม่นิยมอะไรก็ว่ากันไปครับ โอเคครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอได้รับการขอบพระคุณจากช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับสอนอุดรทีวีมีความสุขทุกที่วาราตรีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองบารมีหลวงปู่ทิมปกป้องทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม